เอาเลยฮะ
เฮ้ย ไอ้ดำไอ้ถังมานี่เว้ย เพราะเราจะมีแผนปล้นกัน
ได้พี่
คืนนี้เราไปปล้นกัน โอเค แล้วไปเจอกันที่จุดหมายนะเว้ย ไปกลับเว้ย
What? เรามีภารกิจใหญ่ต้องทำตามล่าตี๋ใหญ่ ปฏิบัติ ปฏิบัติ
ครับ
อะไร
เฮ้ยทำไมมึงทิ้งพี่กูวะ ผมตัวเลย
เว้ยทำไมมึงช่วยลูกพี่กูวะ
ขอโทษพี่ เฮ้ย มึงจะเอายังไงวะ
พี่เป็นใครครับผมไม่รู้จัก
กูมีชื่อว่า ลีใหญ่
อ๋อ
ส่วนคนนี้ไอ้ดำไอ้ดำส่วนนี้ไอ้แดงเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน มึงเป็นใคร
ผมก็แค่ชาวบ้านธรรมดาเอง
ชาวบ้านเหรอวะเฮ้ย คนมันดีว่ามันเป็นชาวบ้านจริงเปล่าไปเว้ย มึงเป็นตำรวจหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราระวังเลยเว้ย ระวังดีๆเว้ย เฮ้ย เอามาเว้ย
ว่าใคร
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดี เดี๋ยวใหญ่
สวัสดี ผู้กอง ปืนด้ามนี่หว่า เรามาสู้แบบตัวตัวดีกว่า ถ้าลูกผู้ชายดีพอ ก็มาสู้กับกู มีฝีมือแค่นี้เหรอผู้กอง เขาไม่เห็นกูหรอก
เว้ย ผู้กองเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวป้ามันไปแล้ว ไปห้องพยาบาลก่อน
ไอ้แดงไอ้ดำ ตื่นแล้วเว้ย ไปเถอะ ตำรวจกำลังมา ไป ไปเว้ยเรา
คัด
เฮ้ย
คัด
ไม่น่าทีเดียว
เฮ้ย นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ มึง อยู่เงียบๆครับ ถ้ายังไม่อยากตายอ่ะ จริงเหรอ
ถ้าแน่จริงอ่ะ มึงก็จับกูให้ได้สิวะไปเว้ย ไปคิดเว้ย มี
ไหนพวกมันวะ อยู่ไหนวะ ปะโถเอ้ย มันหนีไปได้วะ
ไป
โอ้
โถ่เว้ย วันนี้เราปล้นไม่ได้เราไฟตำรวจนะเว้ย
ก็พูดนี่ตาย
นี่ต่อได้นะเว้ยเราไปฆ่ามันกว่า
ข้าไม่ตาย
ว่าไง
เช็ดกูเหยียบแม่งเลย
ดี
ฉันว่าเราแม่มันไม่ดีมันไม่มีทางหนีไปหรอก
ไปแล้ว
กูจะทักปืนนี่ก่อนนี่
เก็บเว้ย ชิบหายแม่งเลย
คัด
เฮ้ยทุกคน แยกย้ายพรุ่งนี้เจอกันที่เดิมเว้ยไป
ไปก็
สารวัตร พวกมันหนีไปได้ครับ โอ้ย จะไปตามไล่มันไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าครับ พวกเราจะจับพวกมันได้ยังไงครับ จับเป็นไม่ได้ไปจับตายสิวะ ขอรับ
ทำตามแผนเว้ยมึง
ได้ได้
ไปจับ ลูกน้องของผู้กอง
ได้พี่ได้พี่
ไปโอเคตามแผนเว้ยเราก็ไปเจอกับผู้กอง ไป
เจอกันอีกแล้วนะพี่ใหญ่ วันนี้กูจะฆ่ามึงให้ได้
จริงแต่ป่านะครับคุณตำรวจ งั้น ผมอยากให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยดูอะไรหน่อย ผม มีอะไรให้คุณตำรวจดูนิดหน่อย
ก็ดีมีดีตัวแม่
วันนี้มึงติดคุกแน่ไอ้เสียยาย เฮ้ย จัดการมัน เฮ้ยปล่อยได้เลยเว้ย เฮ้ย ปล่อยได้เลยเว้ย
ช่วยกู
ใจเย็นเว้ย
Hati gila ya. Hati dia.
มึงสินะคือสายตำรวจ
Ha.
ปุ๊บ ตายแล้วมึง ก็เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
คัด
ไม่ทันหรอกมึง
Ada ha.
มันหนีไปแล้ว
มันหายไปไหนวะ
คัด
เหลือแต่มึงนั่นแหละผู้กอง เดี๋ยวนะเฮ้ยไอ้แดงมึงไปช่วยพี่ชายมึงซะพามันหนีไปก่อน ไปเว้ยหนีเว้ยไป
Habis.
ไปเว้ย
ในที่สุดก็จบลงสักที
ไปนะกี้ เฮ้ย